สวัสดีครับ มาพบกับ Money Channel วันนี้ก็มีเว็บไซต์ใหม่มาให้เพื่อนๆได้หากำไรกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำการลงทะเบียนเข้าระบบกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ อันดับต่อไปให้ใส่รหัสผ่าน และบรรทัดต่อไปใส่รหัสผ่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นกดคำว่าจดทะเบียนเลยครับ เมื่อเราเข้าระบบมาแล้วนะครับ ก็จะมีการประกาศล่าสุดนะครับขึ้นมานะครับ ระบบนี้นะครับ การทำงานก็จะเป็นรูปแบบกดไลค์แคปภาพแล้วก็ส่งงานนะครับ การจ่ายนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็การถอนการรับภารกิจนะครับ สามารถทำภารกิจได้ทุกๆวันนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ระบบแล้วนะครับ ให้เราไปทำการตั้งค่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ให้เข้าไปเพิ่มได้เลยนะครับ และให้เพื่อนๆใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำงานกันเลยนะครับ ช่องทางการทำภารกิจนะครับ ก็จะมีประกอบด้วย YouTube TikTok Facebook ไลน์ นะครับ ให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ อันนี้ผมจะไปที่ YouTube กันนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือก วี ไอ พี ศูนย์ นะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ สามารถรับงานได้ สาม งานนะครับ แล้วเราก็กดคำว่ารับนะครับ กดรับนะครับ สาม งานนะครับ จากนั้นให้ไปกดคำว่างานนะครับ ให้กดเปิดลิงก์นะครับ
Hello guys, ito po yung original compose ng P M L Group.
จากนั้นเรา ก็ไปกดไลค์นะ ครับ และแคปหน้าจอนะครับ
Saka, abangan niyo po.
แล้วก็กดบวก ส่งรูปภาพนะครับ แล้วกดส่ง ส่งมาแล้วนะครับ หนึ่งงานนะครับ ทำแบบนี้นะครับ จนครบ สาม งานนะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ส่งแบบนี้ไปเลยนะครับ รูปแบบการทำงานก็ทำงานเหมือนอย่างที่เราเคยทำกันนะครับ ไม่ได้ยากนะครับผม และทีนี้เราก็รอการตรวจสอบนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องระดับสมาชิกและรายได้กันครับ ระดับ วี ไอ พี นะครับ ศูนย์บาทไม่ต้องลงทุนนะครับ รับ สาม งาน รับรายได้ต่องานนะครับ คือ แปด บาท เท่ากับว่ารายวันนี้เราได้รับ ยี่สิบสี่ บาท ต่อเดือนคือ เจ็ดสิบสอง บาท รายได้รายปี เจ็ดสิบสอง บาท แล้วก็ไล่ตามลำดับ วี ไอ พี ไปเลยนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้เราเล่นสายฟรีกันนะครับ เล่นจนครบ แปดร้อย แล้วเราก็ทำการถอนกันได้เลยนะครับ วันนี้ Money Channel ก็เอานำเว็บง่ายๆ มาให้เพื่อนๆได้หากำไรกันนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆจาก Money Channel ครับ ขอบคุณครับ